อันนี้ก็ต้องมี
นะครับ มาพบกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฝังท่อแกล้งข้าวนะครับ ตอนนี้ข้าวได้อายุเท่าไหร่ครับพี่หนุ่น
ถ้าเราปักดำได้3 วัน ถ้า3 วันปุ๊บถ้าพรุ่งนี้ถ้าเราใส่ปุ๋ยถ้ากินปุ๋ยปุ๊บเราก็นับต่อไปเลยวันที่สิ้นเดือนเนี่ยก็ได้เดือนหนึ่งแล้วครับ เพราะข้าวนี่ วันที่26เนี่ย จึงครบเดือนแต่เราต้อง เลื่อนมาให้ติดไป3-4 วันเราถึงนับต่อได้เลย ถ้าเราใส่ปุ๋ยไปกินปุ๋ยเนี่ยเรานับต่อได้เลยวันประมาณที่1ที่2เนี่ยได้เดือนหนึ่งแล้วครับ เนี่ยเรามาดูวิธีการเราดำปักดำครับทีแรกเราดูว่าไม่โลมแต่เรามาดูการฝังท่อนะครับว่าจะโหลมหรือไม่โลมคอยดูนะครับ นี่ครับ เนี่ยกดไปโลมนะครับเนี่ยกดไปได้อีกเนี่ยมิดเลย นะครับ ท่อกับระดับนาเสมอกันเลยเปียบเลยครับ เนี่ยเสมอเปียบเลยเสมอ
อันนี้ท่อผมยาว 25 เซน
ครับเนี่ยมิดเสมอกับพื้นนา ใช่ไหมครับเนี่ยดูความเสมอขึ้นมา เนี่ยโลมความโลมนี่ครับ ดูดิน มิดหมดเลยครับเสมอ มิดท่อหมดเลย เนี่ยทีแรกเราตีไม่โลมแต่ว่าหนึ่งไม่โลมเพราะอะไรรอยแรกรถแทรกเตอร์จะตีไม่โลมแต่เราปล่อยทิ้งไว้ดาวปล่อยให้ดินมันโป่งเนี่ย ดินมันจะร่วงซุยนิ่ม ดินนิ่มเป็นเลน จะว่ามีแก๊สไม่มีเลยครับนี่ดูไม่มี ฟางเฟิงนะครับไม่มีดินนิ่มหมด เราตีรถแทรกเตอร์เบาประโลมแต่เวลาเราหมักไว้นานๆเนี่ยคือหมักในนาดินจะไม่โลมดินมันจะโลมขึ้น แล้วก็นิ่ม นิ่มหมด เดินนิ่มตีนถ้า ดินแข็งแล้วจะไม่นิ่ม ดินแล้วจะนิ่มไปหมดเลยคือเนี่ยรากจะหากินลึกและข้าวจะสมบูรณ์ เราท้าพิสูจน์ได้ว่าจะไม่มีการมาต่อต่าง